เอาละฮะกราบสวัสดีชาว Ark Survival ทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่เกม Ark Survival ใน map ของ Lost Island อีกเช่นเคยนะครับผมเอาละในวันนี้นะครับเราก็เปิดตัวกันบนหลังลิง Demonic เลยนะครับผมซึ่งในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปสำรวจบริเวณ แมกมานะครับผมที่มีลาวาเยอะๆแถวๆนั้นนะครับไม่รู้ว่ามีตัวไหนน่าสนใจหรือเปล่าแต่ว่า มันเป็นโซนใหม่ที่เราไม่เคยได้ไปเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ คิดว่าน่าจะมีตัวดีๆรอเราอยู่นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็มาขี่ลิงตัวนี้ไปนะครับเพราะว่า part ที่แล้วเนี่ยเหมือนเห็นเจอ Origin แถวนั้นด้วยนะ เราก็จะอัดไปตีกันใน part นี้นะครับผมแต่ว่าใช้เวลาในการเดินทางเล็กน้อยเพราะว่า ลิงตัวนี้มันค่อนข้างจะ slow motion นะครับผม part ที่แล้วเนี่ยเราไปโซนขวาสุดมาแต่ว่าเราบินผ่านโซนแมกมาไปนะครับผมแต่คราวนี้เราจะ มุ่งตรงไปยังโซนแมกมาเลยนะครับผม ถ้ามีรังมังกรเนี่ยเราก็มีโอกาสจะได้ Omega Wyvern กลับมาด้วยนะครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะโชคดีขนาดไหนนะ เอาละระหว่างทางเนี่ยก็ถ้าเจอไดโนเสาร์ดีๆก็จะจับไปด้วยเลยนะครับอันนี้ผมไปทำลูกดอกมาเพิ่มเติมเล็กน้อยนะ ปัญหาคือยาถังสีฟ้าเนี่ยที่มันหาค่อนข้างยากนะครับผม จริงๆก็ craft ได้แต่ว่าต้องใช้พวก rare flower อะไรพวกนี้ก็ขี้เกียจฟาร์มนะคุณผู้ชม มันสามารถ drop ได้จากไดโนเสาร์จาก Primal Fear นะครับทุกตัวเลยนะแต่ว่าถ้ายิ่งโหดก็มีโอกาส drop ยิ่งสูงนะครับ ติดแล้วเนี่ยเอ้าตก โอ้โหเกือบ เขาแถวนี้เนี่ยเดินทางลำบากมากเลยนะเนี่ยถ้าไม่มีตัวบินได้นะคุณผู้ชม ไปเราเดินตรงไปทางนี้เลยแล้วกันนะครับผมหวังว่าจะ ต้องผ่านโซนหิมะไปก่อนนะเนี่ยจริงๆถ้าไม่ผ่านก็ต้องอ้อมเยอะหน่อย เอาละไม่เป็นไรนะอันนี้เพิ่งเช้าเลยนะครับผมเดี๋ยวเรา เดินตรงไปเลยแล้วกันนะ ทางด้านหน้านี้ผ่านได้ปะเนี่ยเหมือนจะไม่ได้นะครับผม ทางด้านหน้ามีน้ำตกสวยมากเลยอุ้ย โหทีเล็กเลยครับผมอ่ะเอาหน่อยแล้วกันเพื่อนเรียบร้อยเคลียร์ไป ตัวกากๆเลยครับผมเคลียร์ไปก่อน แถวนี้เนี่ยสวยมากเลยนะ map อะน่าจะมาสร้างบ้านแถวๆนี้เลยเนี่ยคุณผู้ชม แต่ขี้เกียจย้ายแล้วนะครับอยู่ตรงนั้นแหละดีละ เอาล่ะอันนี้ก็เป็นถ้ำนะครับมี obsidian ด้วยโอเค เราผ่านโซนหิมะหน่อยละกันนะ มันเป็นทางผ่านนะคุณผู้ชมเป็นทางที่ใกล้ที่สุดละ ถ้าไปอีกทางนี้เดี๋ยวจะไปโผล่อีก biome หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวหลง map ข้อดีของพวกตัว Demonic อุ้ย อะไรวะเนี่ยอ่ะเคลียร์พื้นที่ไปก่อนละกันนะครับผม กดตัว C นะใช่ป่ะเนี่ย ไม่ใช่นะผมกดคลิกขวาเอ้าแต่ skill นี้ก็สามารถฆ่าคนรอบๆได้เช่นเดียวกัน มันป่วนมากเลยโอเคผมลืมเปิดกล้องได้ไงเนี่ย จะได้เห็นสายพันธุ์ไดโนเสาร์ได้แบบชัดเจนหน่อยนะครับ ผมปาเคลียร์ไปก่อนแล้วกันนะ อ่ะ จะได้ไม่มีใครมาก่อกวนเราบริเวณนี้ เละให้หมดแฟบเล็ตล่วงไปก่อนนะครับผมอันนี้นกท่าใช่ไหม ต้องใช้ Element Kibble จับนะครับผมปาปล่อยไปแล้วกัน เดินตรงไปทางนี้เลยก็น่าจะใกล้ถึงแล้วล่ะ โซนหิมะนี่ก็มีตัวน่าสนใจเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่จะเจอแต่รูดอฟเนี่ย เคลียร์ไปก่อนนะครับผม บึ้ม เรียบร้อยเละหมดครับ นกฮูก ฟาเบรตสโนโอนะครับผม เฮ้ยอยากได้อะ แต่เราจับเป็นตัว epic แล้วกันนะ ไอ้ตัวนี้นี่ผมคิดว่าน่าจะ drop ไข่ด้วยนะเนี่ย จับดีไหมเนี่ย มันมีเฟบเรตเอไว้ก่อนนะขอเช็คก่อนนะครับผม เดี๋ยวก่อนสะกดไงวะเนี่ย เลื่อนหาเอาแล้วกันนะ ไม่ได้ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนี้นะครับผม อ่ะ เอามีอยู่สี่อัน คุ้มที่จะลองนะครับผม แต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่น ถ้าแบบนี้เนี่ยจับลำบาก โอ้ใช้อาวุธบนตัวได้ก็สวยเลยนะครับผม โอเค โอ้โห จับตัวเดียวเสียไป สามสี่ ดอก แหม่ เอาไปฟาร์มไข่ฟาเบรตนะครับผม อ่ะยัด kibble เลย เดี๋ยวกลับบ้านเลยนะครับผมจะได้ไม่เป็นการเสียเที่ยวนะ อ่ะ รอสักครู่นี่เดี๋ยวก็จะตื่นละ จับตัวเดียวเสียไป สี่ห้า ดอกเลยนะเนี่ยเมื่อกี้ โคตรเปลืองอ่ะคุณผู้ชม แล้วตรงนั้นอะไรวะนะ อามากาสลัดนะครับ ปล่อยมันไปแล้วกัน ไม่ยอมตื่นอีก ต้องยัดยาเสริมช่วยนะครับ อ่ะ อันนี้ยาอะไรไม่รู้อะ เทมคูณสองร้อย โอเค มาเลยเพื่อน เก็บก่อนนะครับผม ปาลุยต่อ เจอของดีก็แวะจับเล็กน้อย โอ้โห ป่าเยอะอีกแล้ว เคลียร์ไปก่อนนะครับผม อามากาสองตัวคู่หูตายไปก่อน โอเค ด้านหน้านะครับ ผมวิ่งตรงไปเรื่อยๆ มีทางให้เราด้วยนะเนี่ยตรงนี้ เฮ้ย เจออัลฟาตุ่นหนึ่งครับผม ไม่เอาแล้วกันนะ เราจะจับแค่ตัวที่ใช้มีประโยชน์ได้เท่านั้นนะครับผม อัลฟาตุ่นเนี่ยไม่รู้โหดหรือเปล่านะ เอาละด้านหน้านี้นะครับทุ่งโล่ง ขวามืออาเจนทวิตหนึ่งครับผม แล้วก็ฝูงหมาเต็มเลย หมาสามัญชนนะครับผม อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนโกโตซีนครับผม โกโตซีนมันจะเป็นการเผารอบๆตัวนะครับ เป็นท่าที่ใช้ได้อยู่เหมือนกัน อ่าแบ็คคิโอนะครับผม แบ็คคิโอมีขน ไปเลย เคลียร์ไปก่อน โอ้โหโอ้โห เคลียร์พื้นที่นะครับ เคลียร์พื้นที่ โดดลงเลย เจอมากายอีกแล้วนะเนี่ย อุ้ยเจอบอฟฟอนลิงนะครับผม ใช่แน่ๆ กำลังเล่นงานอมากาสลัดอยู่ โอเค ล่วงไปก่อน ขวามือของเรา อุ้ย ขวามือของเรานี้เป็นเรดวูดนะครับผม ก็มาแล้ว part ที่แล้ว ไป โอ้โห ไกลอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ต้องข้ามเขาตรงนี้ไปนะครับผม ก็น่าจะถึงแล้วแหละ เอ้ย เดี๋ยวก่อนตัวอะไรวะ สโนโอธรรมดานะ เดี๋ยวเสาเยอะนี่ไม่ชอบเลยนะผู้ชม อ่ะ เคลียร์ไปก่อน อัลฟาแมมมอส โอ้โห ทีเล็กอยู่ตรงนี้ยังตายเลยนะเนี่ย เฮ้ย เจอโดโดรีเปอร์นี่ครับผม what the fuck เลเวลยี่สิบนะครับผม อ๋อ ไอตัวนี้ เสียดายเลเวลน้อยไปหน่อยอ่ะ ฆ่าเลยแล้วกันนะ อ่ะตัวอะไรเนี่ย Primal โอเค เดี๋ยวจัดการเลย อันนี้ฆ่าไปก่อนนะครับผม เลเวลมันน้อยเกิน ไอตัวนี้น่าจะโมเดลเดียวกับตัวที่เราคุ้นเคยกันดีนะคุณผู้ชม เฮ้ยตรงนี้ไดโนเสาร์เยอะมาก เคลียร์เลยแล้วกัน ตัว ซี นะครับผม โอเค หันกลับไปปาขี้นะครับผม ปาได้ปะเนี่ย มันจะมี cooldown โอเค ปาได้ ไปเลย บึมบึมบึม โอ้โห เคลียร์หมดทุกพื้นที่ บอกเลยว่าหมีเนี่ยก็ตายนะ เรียบร้อย Primal เคลียร์ด้วยความรวดเร็ว อ่ะ นี่ไข่ใครไม่รู้เก็บมาก่อน Alpha Egg นะครับผม โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วล่ะ แถวนี้ก็เคลียร์นะครับผม บัฟฟอน เสียดายตรงเมื่อกี้เท่มากเลยนะ แต่ว่ามันเลเวลน้อยนะครับผม ถ้าเลเวลสัก ห้าสิบ บวกเมื่อกี้ผมก็จะจับไปแล้วนะเนี่ย โอเค ไปต่อแล้วกัน หวังว่าจะมาเกิดอีกนะครับผม โดโดอะไรสักอย่าง โดโดริปเปอร์นะครับผม น่าจะใช่ ชื่อโคตรเท่เลย เป็นการเอาโดโดผสมกับริปเปอร์นะครับ เป็นโมเดลของบอสไอ้นี่นี่หว่า ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย บอสที่โหดๆนะครับผม ที่ต้องตีอย่างยากเลยนะคุณผู้ชม อุ้ย ทำไมลิงเราโดนอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เดี๋ยวก่อน เพิ่งสังเกตเลือดนะ ต้องยัดยาไปก่อนนะครับผม อ่ะ สิบห้า อัน จัดไปเลยเพื่อน ข้ามเขาลูกนี้ไปก็คิดว่าจะถึงแล้วนะครับผม เป้าหมายเรา โอ้โห ออกไข่มาแบบนี้ต้องเก็บนะครับผม มีอีกไหม หมดแล้วนะครับผม ออกมาลูกเดียวเอง ตรงนี้ก็ไม่น่ามีแล้วแหละ ไปต่อนะครับผม ไป ขึ้นเขากันเลยดีกว่า โอ้ยติด โอ้โห หินฉาก แข็งแกร่งยิ่งนัก ลิงเราเหยียบยังไม่แตกเลยนะเนี่ย เจอตัวนี้อีกแล้วนะเนี่ย ของ Edition นะครับผม ไปตรงๆไม่ได้อาจจะต้องอ้อมเล็กน้อย เพราะว่ามันมีหินฉากเยอะมาก เคลียร์ไปก่อนนะครับผม เกะกะมากเลย ดูแมปหน่อยสิ โอเคนะครับผม ถึงแล้ว โอ้โห ไกลเหมือนกันนะเนี่ย แล้วอะไรเนี่ย เหมือนจะมีบางสิ่งนะครับผม ตัวอะไรวะ โอ้ เดลดอนนะครับผม โอเคฆ่าแล้วแล้วกันนะ เดลดอน Demonic เรียบร้อยไปก่อน เฮ้ย เจอเซเชียลนะครับผม น่า น่าจับมาก เลเวลน้อยไปหน่อย ไม่เป็นไร แต่ถ้าเรามาโซนที่มันมีเราไม่ค่อยได้มาเนี่ย จะเจอไดโนเสาร์แปลกๆเยอะมากเลยนะครับ ผมไม่ข้ามมันแล้วกันนะ เก็บไว้เผื่อเป็นใช้เป็นกำลังหลักในการสู้ในอนาคตได้อยู่ มาลุ้นกันว่าโซนแมกมาจะมีอะไรดีๆให้เราหรือเปล่านะครับผม T-Rex อีกแล้ว ฆ่าทิ้งเลยนะครับผม ขอเป็น origin ได้ไหม T-Rex จะมาเป็นสายพันธุ์ธรรมดา เฮ้ย Primal โอเอาอัลฟาเฮ้ยอันนี้อัลฟาแบบ อัลฟาจริงๆเลยนะครับเนี่ย โอเคล่วงไปก่อน อัลฟาไม่ใช่ของ mod นะครับ อัลฟา official อัลฟาแมกมาซอด้วย โอเคไปเราลุยกันเลยดีกว่า แมกมาซอมาอยู่นี่ได้ไงวะเนี่ย น่าจะเดินข้ามเขตแดนมานะ เฮ้ย นี่ไงที่ที่ผมบอก โอ้โห มาครบเลยครับผม ทั้ง Chaos ทั้ง Spirit ใช่ไหม ใช่นะครับผม แหม ครบทุกสายพันธุ์แต่ว่า เราจะลงไปยังไงเนี่ยสิ ต้องใช้ตัวบินได้นี่ครับผมแบบนี้เนี่ย น่าสำรวจมากเลยด้านล่างเนี่ย ไอ้นี่อะไรวะ ไฟธรรมดานี่ครับผม โอเคเราเจอรังมังกรละ เดี๋ยวก่อน อาจจะต้องกลับไปเอากิฟฟินมานะครับผม กลับบ้านก่อน เอากิฟฟินมาบินสำรวจดูนะครับ ในตอนนี้ตัวที่จับได้ก็มีแค่โอเมก้าเท่านั้น ตัวอื่นจับไม่ได้นะครับผม อ่ะ เอากิฟฟินไปก็ไม่รู้จะรอดตายหรือเปล่าเนี่ย รอบๆผมก็ได้ไปฟาร์มไข่โอเมก้ามาสักแป๊บหนึ่งนึงก็ผมก็ได้มาพอสมควรอยู่ เดี๋ยวเราค่อยไปใช้ในการ craft ของกัน อ่ะ ไปเลย มาแล้ว โอ้โหลดนานมาก แต่บินสำรวจดูนะครับผม ฟึบ มา มองด้วยสายตาเปล่า Chaos หนึ่งตัวครับ Wyvern เอส Spirit หนึ่งตัว Lightning นะครับผม อุ้ย โอ้โห อำนาจมืดเข้าครอบงำนะครับ เป็นถ้ำที่สวยงามมากเลยนะเนี่ย ไม่มีโอเมก้าหน่อยเหรอ มี Gnostic นะครับผม Alpha Poison วิธีสังเกตง่ายๆเลยก็คือมันจะบินเร็วมากนะครับพวกโอเมก้าเนี่ย ใครตามมา ช็อตให้หมดเลยครับผม นี่อัลฟากับ Gnostic Lightning โอเค อ๋อ ทางเข้าถ้ำอยู่ตรงนี้นี่เองนะเนี่ย เมื่อกี้เราไปกลางๆถ้ำแล้วนะครับผม มาเดี๋ยวเราต้องบุกป่าฝ่าดงเข้าไปดู อุ้ย นี่ไงแหล่งออร์แกนิกโพลิเมอร์นี่ครับผม กำลังต้องการเลยนะเนี่ย ฆ่ามาเลย คริสตัลเยอะมาก ในนี้จะมีอะไรให้เราบ้างหรือเปล่า เท่าที่เห็นเนี่ยแมงมุมตะขาบอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ ขอฆ่าพวก Apex เฮ้ย Apex โอ้ย Apex ไม่เอาแล้วกัน อ่า นี่ครับ เจอเหยื่อครับ หนึ่ง อี เอ เฮ้ยเฮ้ย อย่าทำร้ายกันเลยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ย แย่แล้วผู้ชม เหมือนเราจะ เหมือนเราจะเกมนะครับเนี่ย บินขึ้น โอ้โห โอ้โห แล้วอะไรเต็มไปหมดเลยเนี่ยอ้าวตันแล้วเหรอเนี่ย โอเค Wyvern ติดนะครับผมสวย แหมไปถึงสปิริตติดหินได้ไงเนี่ย ฆ่าไปแล้วกันนะครับผม ตามมาไม่ได้นะครับผมติดน่าสงสารมาก ไปเราไปสำรวจโซนอื่นของแมกมากันดีกว่า คงไม่ตามมาแล้วใช่ไหม โอเคนะครับผมไม่ตามมาละ อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเจอไพมอลนะครับผมแล้วก็ โอ้ อีกรังนึงเหรอเนี่ย มันจะเจออีกรังนึงนะครับ เป้าหมายของเราคือโอเมก้าไวเบิร์นเท่านั้น ไข่พวกนี้ก็เป็นไข่ของสายพันธุ์ธรรมดานะครับ ว้าวสวยมากนะครับถ้ำเนี่ย คงไม่เชื่อมกับถ้ำที่สปิริตอยู่ใช่ไหม อัลฟาอีกแล้วนะครับผม โอ้โหเอ้า เอามาเจอเคออสอีกตัวหนึ่งเหรอเนี่ย หรือมันรังเก่านี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ บินต่อบินต่อ มีความรู้สึกว่ามันเหมือนจะเป็นรังเก่าเลยนะเนี่ยคุณผู้ชม เคลียร์ไปก่อน น่าจะรังเก่าแหละแต่ว่าสปิริตมันบินขึ้นไปด้านบนแล้ว โอเค คายหมด รังเก่าเลยครับผม ไอตัวนี้ไล่อยู่ใกล้ๆพวกแมกมาแล้วมันดูเหมือนเป็นพวกโอเมก้าเลยนะเนี่ย อะไรวะใครตามมาตามมาสามตัวเลยนะครับผม เราไม่สนใจนะครับ บินไปต่อแล้วกัน อ่ามาโผล่โอ้โหสวยมากเลย มาโผล่อีกโซนนึงนะครับผมก็ก็คือโซนแมกมานั่นแหละ วันนี้เหมือนมาเปิดโลกนะผู้ชมถึงแม้จะไม่ค่อยได้จับตัวอะไรเท่าไหร่ เฮ้ย Demonic Thunderdragon นะครับผม จาก part ที่แล้วนะที่เราจะจับแต่ผมเปลี่ยนใจว่าเดี๋ยวจะเอาคิบเบิลเนี่ยไปจับลิงแทนนะครับผม คิดว่าลิงน่าจะโหดกว่า Thunderdragon นะ สำรวจเรื่อยๆนะครับเผื่อจะเจอเอ้ย โอเมก้าอ๋อตัวเมื่อกี้ที่เราเจอเมื่อ part ที่แล้วนะครับ เจอ Demonic อีกแล้วตัวเมีย ฆ่าเลยนะครับผม จริงๆน่าจะเอาลิงมาเอ้ยบาซิลิส บาซิลิสธรรมดาโอเคไม่เอา ถ้าไม่ใช่ตัวพิเศษเราไม่เอานะครับผม stat มันสู้ตัวพิเศษไม่ได้เลยนะ นี่ไข่เนี่ยทีเล็กธรรมดา โอเคถือว่าเราเจอแหล่งล่ามังกรแล้วไม่แน่เดี๋ยวนอกรอบเนี่ยอาจจะมา ตามตามหาดูเผื่อเจอโอเมก้านะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพาหนะไอ้ที่ขี่เนี่ย กิฟฟินมันโหดไม่พอนะครับที่จะเอาไป สู้หรือว่าจับไดโนเสาร์โหดได้นะ อาจจะต้องตามหาพาหนะตัวใหม่ ถ้าได้สปิริตมาเนี่ยจะดีมากเลยนะเนี่ย แต่ว่ามันต้องใช้ของ craft ค่อนข้างเยอะเลยนะกว่าจะจับมันได้เนี่ย ในซีทะเลทรายเราก็จับมาแล้วนะครับผม เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรเลยนะครับแถวนี้เนี่ย คงจะหมดแล้วล่ะสำหรับทะเลทราย เฮ้ย มันจะมีเกาะพระจันทร์ด้วย เอ้ย ไม่ใช่ทะเลทรายสิ เกาะแมกมานะครับผม ตรงนั้นก็มีเกาะเสี้ยวพระจันทร์ด้วยนะ ในเหมือนในอาร์คหลักหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน สำรวจด้านล่างนี้หน่อยละกันนะครับผม ว้าว สวยเหมือนกันนะเนี่ย ตรงนั้นก็น่าจะเป็นทางเข้าถ้ำมังกรนะคุณผู้ชม เข้าไปก็มีมังกรเต็มไปหมด ใช่ปะ ใช่นะครับผม ลองบินสวนเข้าไปอีกรอบนึงแล้วกัน เผื่อจะมีอะไรให้จับนะครับ ไม่รู้ว่าจะมาเกิดหรือยังเนี่ย ขอลงจอดหน่อยได้ปะ เฮ้ย มีเหมือนจะมีแมงมุมจ่าฝูงด้วยนะเนี่ย โอ้โห โอ้ยิงใหญ่กันใหญ่ ฆ่ามาเลยนะครับผม ได้ Toxic Blood มาด้วย โดนหนืด โดนหนืด เดี๋ยวนั่งรีเลือดก่อนละกันครับผม ตอนนี้เนี่ยเลือดลดไปเยอะมาก ไม่ใช่สิ stamina นะครับ ออกเดินทางกันต่อนะครับผม โอ้โห ด้านหน้า Chaos ยังคงอยู่ Fire Wyvern โอเค บินช้าแบบนี้เนี่ยไม่ใช่พวกโอเมก้าแน่นอน ผมจะบินต่ำๆเอาไว้นะครับ บินสูงเดี๋ยวไปโดนบอสตายนะครับผม บินต่ำๆบอสมันไม่น่าเขาจะตามมาหรอกมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันแค้นฝังหุ่นนะคุณผู้ชม ไม่อยากฆ่าเลยอะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เหมือนเราจำเป็นต้องฆ่ามันก่อนนะครับ ใช่ปะ เพื่อจะเอา Spirit Orb มันมาเนี่ย เดี๋ยวลองฆ่าดูก่อนแล้วกันนะสำหรับสปิริตตัวนี้เนี่ย โอเค เป็นไงบ้าง อ้าว เหมือนจะหล่นเลยนะครับผม เดี๋ยวก่อน สปิริตนะครับ เดี๋ยวลอง search ดูก่อน เหมือนมันจะไม่ปลดล็อกถ้าผมไม่ฆ่ามันนะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้า โอ้โห เผลอแป๊บเดียวทำไมมันตีแรงจังวะ ตายทั้งคนตายทั้งกิฟฟินเลยนะครับผม โห ไป search ดูแป๊บเดียวว่าต้อง craft ยังไงนะครับเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย ทีนี้จะเอาตัวอะไรไปแก้แค้นดีล่ะคุณผู้ชม อยู่ไกลซะด้วย เดี๋ยวก่อนนะ ของหายหมดเลย สปิริตนี่ครับผม แหม เหมือนจะไม่มีด้วยนะเนี่ย ต้องฆ่ามันก่อน อ๋อ นี่ไง Spirit Orb ต้องฆ่ามันก่อนนะครับผมใช่ไหม ต้อง Killing Spirit Guardian อ๋อ ไม่ใช่ฆ่ามัน แต่ต้องฆ่า Spirit Guardian จำผิดนะครับผม เคย เคยทำแล้วแหละ แต่ว่าจำผิด โอเค ช่างมันแล้วกัน กิฟฟินตายแล้วทีนี้ไม่มีตัวบินได้เป็นพาหนะเลยนะเนี่ย เก็บศพมาก่อน ต้องขี่ลิงไปแทนนะคุณผู้ชม แล้วอะไรเนี่ย อ๋อ ของน่าจะเต็มนะครับ โอ้โห บูปินเยอะมากคุณผู้ชม ผึบผึบผึบเลยอ่ะ อ่า ทิ้งไปให้หมดนะครับ ไม่ได้ใช้ละ แล้วก็เดี๋ยวโห skin ก็เยอะเหมือนกัน เดี๋ยวใส่เสื้อกลับก่อน skin ก็เกลือนะครับผมทิ้งให้หมดเลย เดี๋ยวหาใหม่ได้นะ โอ้โห ปะ ของล้นสุดๆ ปะ โอ้โห เต็มพื้นเลยนะเนี่ย แล้วอะไรมาเต็มบ้านเลยเนี่ย ปาไปก่อนนะครับผม มาเคลียร์ไปก่อน เละหมดนะครับผม โอ้เสียกิฟฟินไปจนได้นะเนี่ยแล้วนี่จะเอาตัวอะไรขี่วะเนี่ย ต้องเปลี่ยนแผนเล็กน้อยนะครับผมเพราะว่ากิฟฟินเราตายไปละ เดี๋ยวเอาเป็นอินซีตัวนี้แล้วกันนะคุณผู้ชม speed เป็นไงบ้าง speed ถือว่าใช้ได้อยู่โอเค ใช้อินซีแทนนะครับผมในการบินสำรวจ เออแล้วก็เดี๋ยวไปจับทิดราก้อนมาก่อนแล้วกันนะครับไหนๆก็ไหนๆละ ทำสลบเอาไว้ถ้าไม่จับเดี๋ยวมันจะเสียใจนะครับผม เรามาเอา kibble ก่อน ครับก่อนนะครับผม เอาผักมาด้วยต้องใช้ผักทุกสายพันธุ์นะครับ อ่ะจัดมา หนึ่ง สอง สาม สี่ อันไหนวะเนี่ยอ่านี้ Demonic นะครับผม แล้วก็โอ้โหขาด Fabled Egg ได้เลยเดี๋ยวไปฟาร์ม เดี๋ยวไปฟาร์มนี่ครับผมเอาละมีคนบอกให้ใช้เบอร์รี่ขาวน่าจะช่วยได้นะเดี๋ยวลองดูนะครับ เก็บผักกลับมาก่อนผักผักเน่าเร็วนะครับมีน้อยด้วย Demonic อยู่ไหนเนี่ยอาอยู่นี่โอเคเดี๋ยวเอาไปยัดให้ ในส่วนของโทนี่ดราก้อนนะครับผม เป็นกองกำลังอีกหนึ่งตัวที่สำคัญมากๆของเรา อ่ะครบละ ไปเดี๋ยวผมขึ้นไปกับนกแล้วกันนะ ไปเลยเพื่อน อยู่ไหนวะเลซายโอเค พานี้เสียสมาชิกไปอีกหนึ่งตัวนะครับกิฟฟิน คงต้องหาตัวใหม่เร็วๆนี้แล้วแหละ อาจจะเป็นนอกรอบนะครับไปตามจับตัวที่มัน มีประสิทธิภาพสักตัวหนึ่งแล้วนะเอาละปะ ทางไหนวะเนี่ยอ่ะทางนี้นึงก็ผม อือหือเอาจริงก็บินช้าเหมือนกันนะเนี่ย รู้สึกคิดถึงกิฟฟินขึ้นมาเลยเลยคุณผู้ชม เดี๋ยวเคลียร์ดูที่ damage เป็นไงบ้างตัวนี้เนี่ย โอ้โห อันนี้เป็นอัลฟาอาเจนนะครับผม แต่กิฟฟินเนี่ยคีบไดโนเสาร์ไม่ได้นะอาเจนคีบได้นะครับ ถือเป็นข้อดีอีกอย่างหนึ่งหรือเปล่า ลองลัดลอบไปแถวๆนี้ดูนะครับเผื่อจะมี ตัวอะไรน่าจับ แต่ว่าจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะ เออวันนั้นเราจะเอา Apex Kibble มาด้วยนะครับจะได้จับไอตัวนั้นไปด้วยเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา warp กลับไปเอาแล้วกัน จับ Phoenix ไปด้วยเลยนะตัวนั้นก็เป็นตัวบินได้ที่ damage แรงมากๆตัวหนึ่งเลยนะคุณผู้ชม แรงกว่ากิฟฟินด้วยซ้ำนะบางทีนะ skill กดตัว C ของมันโกงมากๆอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าแมงแมงมุมเกิดแบบนี้เนี่ยมีโอกาสเป็นแมงมุมสูงมาก โอ้โห ทำไมมันโหดจังวะน่ะ เลือดโคตรเยอะนะครับแบบนี้น่าจะเป็น Apex Summon มาแน่นอนเลย ผมเปิดเปิด map เล็กน้อยนะอยู่ไหนวะเนี่ย ข้างหน้าเลยนะครับผม สองพัน เมตร นกบินช้ากว่ากิฟฟินนะครับเนี่ย ต้องใช้เวลานิดนึง เฮ้ยอะไรวะเนี่ย พาราโคลิโอโหสีสวยมาก โดดเด่นเตะตานะครับ เดี๋ยวมายัดอาหารกันหน่อยละกันที่ขี่มัน craft ยากไหมเนี่ย มันไม่ได้ลองดูเลยนะครับผม มาเลยเพื่อน Demonic Kibble เพื่อนนายโดยเฉพาะ ฟึบ โอเคเรียบร้อย เดี๋ยวมันกลับบ้านเลยแล้วกันนะครับผมไปกลับไปทั้งคู่เลย ไปเลย เดี๋ยวเอานกเข้าวงมาด้วย กลับพร้อมกันนะครับผม มาได้ไหมเนี่ย โอเค มาได้อยู่ เดี๋ยวไป craft ที่ขี่มันก่อนแล้วกันนะ อ่า เจอแล้วนะครับผม คิดว่า craft ไม่น่ายากหรอก แล้วก็เดี๋ยวทำ Apex Kibble ด้วยเลยนะครับ ไปจับ Phoenix กลับมาอีกตัวหนึ่ง ต่อไปก็ในส่วนของบอสนะครับผม จริงๆ craft ง่ายนะครับ เนี่ยขา artifact เดี๋ยวไปหามาก็จะ craft ได้แล้วล่ะ Demonic Dragon จัดมา Apex Kibble นะอันอยู่ไหนวะ Demonic Kibble อันนี้ป่ะ Apex ขาด long grass นะครับผม โอเค อ่ะ เรามีเยอะมาก ข้าวโพดนะครับผม อันนี้ป่ะ Apex โอเค เอาข้าวโพดกลับไปเก็บด่วนเน่าเร็วนะครับผม ผักก็โตช้า โอเค บ่นเล็กน้อย อ่ะ เดี๋ยวเก็บมาก่อน อ่า เดี๋ยวก่อนผมกลับไปเอาอีกตัวหนึ่งทีเดียวเลยละกันนะคุณผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยวก่อน เอานกนี่มาด้วย จะได้บินได้นะครับ ลา remote location มาพานี้เราจะพาทั้งสามตัวกลับบ้านนะครับ รวมเจ้า Fabled นกด้วยอีกตัวหนึ่ง ไม่รู้ว่า Fabled กับ Element เนี่ยไหนจะโหดกว่ากันนะคุณผู้ชม ที่ไหนวะ อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ โอเค ใกล้ๆกัน เราจะได้นกตัวใหม่มาแล้วนะครับ อะไรเนี่ย เออกากมาก ตีทีเดียวตาย เนี่ยแหละพาหนะตัวใหม่ของเรานะครับ Apex Phoenix damage แรงสุดๆเลยตัวเนี้ย เอาไปเลย Kibble นะครับผม ใช่ปะโอเคเรียบร้อย จับง่ายมาก เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเออตีมาหน่อยเพื่อน เอาเลย นี่แหละท่าสุดโกงคุณผู้ชม แต่ตีช้าไปหน่อยนะเพื่อน เมื่อกี้เนี่ยเกือบหลับเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว ลงจอดก่อนเพื่อน อือหือ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ เอาละดูดมาเลยนี่ครับผมไปเดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่า เดี๋ยวผมจะหลับซะก่อน รีบวาร์ปกลับโดยด่วน ไปเลย ได้มาสามตัวใน part เดียวถือว่าคุ้มอยู่นะครับผม ชวบกลับมาละ โอเค จะหลับไหมเนี่ย อันนี้คืออะไรไม่รู้นะครับ เอากดผิดกินไปละ ช่างมันแล้วกัน อ่า ตัวแรกมาเลยนะครับผม อ้าวเดี๋ยวก่อน เผลอเก็บไปทำไมเนี่ย ไปเลยครับผม Phoenix ตัวที่สอง Fabled O นะครับผม อ่ะ เฮ้ย อ้าว โอ้ตกใจหมด โอเค เอาลองเล่นตัวนี้ก่อนละกันครับผม เป็นตัวที่ไม่ต้องใช้ที่ขี่ด้วย เดี๋ยวก่อน ตามมาทำไมเนี่ย กดคลิกขวานะครับผม โอ้โห พ่นไฟรอบทิศ damage เดี๋ยวค่อย test นะครับผม เดี๋ยวมาฟาร์มก่อน กดตัว C นะครับผม ต้องลองเลยท่านี้ ชาร์จนานมากแต่ damage เนี่ยมหาศาลแน่นอน ปับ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  เรียบร้อยครับผม ทั้งอาณาเขตหายหมด ฟาร์มมานะครับ จะได้มาเป็นอาหารรีเลือดด้วย แต่ผมลองไปดู damage แบบเดิมๆก่อนละกัน damage เอ้ยเลือดนี่แปดหมื่นนะครับ ถือว่าเยอะอยู่ Damage ตีธรรมดาจะเท่าไหร่วะเนี่ย เดิมๆเลยนะ สามพัน ครับผม สองหมื่น ตัว C อ่ะ ตัว C นี่ล้มเจ้าได้สบายเลยเนี่ย เทพเจ้าในเกาะอาร์ค โอเคมา อัพ damage เลยครับผม ไม่รู้จะได้ขนาดไหนนะ สมทบทุนได้ยาแล้วกัน ปึ๊บ เวลตันกันเลยทีเดียว อัพ speed เพิ่มเล็กน้อยนะครับ stamina ด้วย เลือดตอนนี้ไปที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย โอ้โห ตาลายมาก หนึ่งล้านนี่ครับผม เอาสักประมาณนั้นแล้วกันที่เหลือ damage เลย ตัวพวกนี้เนี่ยเราเน้นโจมตีระยะไกลอยู่แล้ว เลือดไม่ต้องเยอะนะคุณผู้ชม เป็น carry โอเค แล้วก็ที่เหลือใส่เป็น อันนี้เลยครับผม ฮิว เป็นไงบ้าง มีไข่ออกมาไหม Apex Egg เฮ้ย ไข่ใครวะเนี่ย โอ้ ไม่ใช่ไข่ มันคือ อ๋อ มันออกไข่เป็น Black Pearl นี่ครับผม แล้วก็มี Pearl ด้วย สุดยอดมาก เป็นตัวที่คุ้มมากๆเลยนะเนี่ย มีอีกปะ หมดแล้วนะครับผม ลองตามอีกรอบนึงแล้วกัน เวลตันแล้ว สองแสน คลิกขวา หนึ่งล้านนะครับผม กดตัว C มา คาดหวังกับ skill นี้สูงมาก ปรับ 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 หกล้านสามครั้งนะครับผม โอ้โห บอกเลยว่าไม่ธรรมดาสำหรับ Apex ตัวนี้นะครับ มา ตัวต่อไปเดี๋ยวเรามาลองเล่นทูเดียก้อนดีกว่า เอ้ย เดี๋ยวก่อน ขึ้นไปเอาของก่อนนะครับ ตัวนี้นี่น่าจะเป็นสมาชิกใหม่ใช้อาวุธบนตัวได้ปะ โอ้ ใช้ของบนตัวไม่ได้ อันนี้น่าเสียดายมากเลย เราจะใช้ไปจับไดโนเสาร์อะไรก็จำไม่ได้นะครับผมแบบนี้เนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ เอาไว้ตีพวกไพมอลได้อยู่ Saddle อยู่ไหนวะเนี่ย คราฟมาแล้วนะครับ อ่ะอยู่นี่ ส่วนโอเนี่ยอาจจะไม่ได้เล่นนะ จับมาฟักไข่อย่างเดียวครับผม สายพันธุ์แฟบเล็ตมันไม่ได้โหดมากขนาดนั้นอยู่แล้วนะ เอาละอยู่ไหนเอ่ย ตรงนู้นนะครับผม เหมือนพวก Demonic เนี่ยจะอัปเกรดขั้นได้ด้วยนะ เป็นขั้นที่โหดกว่านี้ได้อีกนะคุณผู้ชม ถ้าจำไม่ผิดนะของซีซั่นที่แล้วเนี่ย อ่ะ ขี่เลยนะครับผม speed เดิมๆดีมาก เดี๋ยวไปลองตีธรรมดาก่อน Control C ก็คงจะเป็นการ buff ตัวเองเหมือนเดิมนะ ตีธรรมดา สองหมื่น skill เนี้ย สี่หมื่น นะครับผม อัพไปก่อนเลย แล้วก็เอาขวด อี เอ็กซ์ พี ด้วยครับผม มีปะ ผมมีเพียบเลยนะเนี่ย จัดไปก่อน อ่ะ สอง อีกสองขวด เลือดมาเดิมๆอยู่ที่หนึ่งล้าน โอเค อัพไปที่ไหนแล้ววะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย สี่สิบหกล้านแล้วเหรอ โอ้โห สี่สิบหกล้านแล้วครับผม ตัวแรกของเราที่ร้อยล้านนะ อ่ะ เอาไว้เท่านั้นก่อนแล้วกัน อันนี้ร้อยล้านจริงๆนะครับ ไม่ได้อ่านผิดแน่นอน speed เล็กน้อยนะครับ จะได้วิ่งเร็วๆหน่อย ที่เหลือ damage เลยมา มหาโหดอีกแล้ว stat ตัวนี้เนี่ย แต่เหมือนมันจะอัพขั้นได้นะครับใช่ป่ะต้องอัพยังไงเนี่ยผมก็ลืมไปแล้วเหมือนกันเดี๋ยวค่อยกลับไปดูคลิปตัวเองนะผมลืมไปละอาตีธรรมดานะครับหนึ่งล้านอา skill อะ สามล้านรัวๆแล้วก็มีเผาไหม้ต่อเนื่องอีก raid boss กำเนิดอีกตัวแล้วครับผม แต่ skill เนี่ยมันไม่ได้หวือหวาเหมือนลิงนะครับผมถือว่าเป็นอะไรที่รับได้อยู่ ลิงเนี่ยคือโกงมากวงกว้างกว่ากันเยอะนะครับแต่ตัวนี้ damage ก็ถือว่าแรงมาก เอาล่ะถ้างั้นใน part นี้ก็ต้องขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับ Lost Island Season สองนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมและเดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาจับตัวอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ